จะใช้ยาในการรักษาตามความเหมาะสมของอาการของแต่ละบุคคลได้แก่ยาในกลุ่มปิดกั้นอัลฟาเช่นยาพาโซซินยาด็อกซาโซซินซึ่งยาในกลุ่มนี้มีฤทธิ์ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อต่อมลุกหมากและกล้ามเนื้อหูรูดที่คอกระเพาะปัสสาวะมีผลทําให้ถ่ายปัสสาวะได้คล่องขึ้นหรือ,อยาในกลุ่มยับยั้งเอนไซม์อัลฟาลีดักเตสเช่นยาฟิเนเสเทไร มีฤิ์ยับยัง้งไม่ให้เทโสโทสเตอโรนเปลี่ยนเป็นไดไฮโดเทโสโทสเตอโรนซึ่งเป็นตัวกระตุน้นทำให้เกิดต่อมลูกหมากโตเมื่อได้รับยานี้แล้วจะทำให้ต่อมลูกหมากเล็กลงได้ซึ่งการใช้ยาในกลุ่มนี้อาจทำให้เกิดอาการข้างเคียงเช่นไอเหงื่อออกมากปัสสาวะสีคล้ำมีไข้มีภา,าวะความดันโลหิตต่ำผื่นคันเท้าและขาบวมวิงเวียนศีรษะเป็นลม ท้องผูกอ่อนเพลียปวดศีรษะแน่นจมูกน้ำหนักตัวเพิ่มท้องเสียซึมเศร้าหัวใจเต้นช้าเบื่ออาหารและอาจส่งผลกับสมรรถภาพทางเพศการแข็งตัวที่ไม่เป็นปกติและในบางรายที่มีอาการของโรคต่อมลูกหมากโตมากๆอาจถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยทีเดียวแต่ในปัจจุบันมีการนำสมุนไพรนวัตกรรม ที่มีผลการวิจัยพบว่าสารไลโคปีนซึ่งพบมากในมะเขือเทศและร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้สามารถช่วยยับยัง้งการเติบโตของเซลล์ต่อมลูกหมากรวมทั้งช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากส่วนแร่ธาตุสังกะสีหรือซิงก์ก็มีสรรพคุณในการช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศในผู้ชายและยังช่วยป้องกันและรักษาการเป็นหมันช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานได้เป็นปกติ และมีส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ปรึกษาปัญหาสุขภาพหรือโรคต่อมลูกหมากโตคลิกหาเรา